สบายดีทุกคนมื่อนี้พบกับนองไอซาลาอีกแล้วเนาะมื่อนี้น้องไอซ์กัสิไปโรงเรียนคือเก่าพี่น้องน้องไอซ์กัสิไปโรงเรียนเนาะแล้วกาตอนนี้นางไอซ์กับนางทาโดดอยู่หน้าบ้านคือเก่าพี่น้องนางทาโดดไปโรงเรียนอยู่บ้านคือเก่าเนาะหน้าบ้านคือเก่าพี่เนาะเมื่อน้อซ์กัสิมาถ่ายคลิปหนึ่งเมื่อคน้อซ์ที่ไปโรงเรียนเห็ุยังเหน่เนาะทุกคน กินนี่ก็ไม่มีหยังหลายรอกพี่น้องแต่ว่าแต่ที่มาไทยพี่น้องเบิ่งเนาะทุกคนว่ามื้อนหนึ่งพี่น้องไอเปโรงเรียนเฮ็ดหยังแน่เนาะทุกคนกินอยู่อีหยังจังไดรแน่เนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนํากันเลยพี่น้องต้องน้อยกันเปิ้ลเฮียนก่อนเนาะนี่ทุกคนตอนนี้อาการเบื่อขอหงส์เป็นคนเป็นเสมือนเฮียนตลาดอาจารย์บื่อคอหงมาช่วงนเนาะค่ะยังดื่กันแบบนี้เลยดีหรือ ตอนนี้อาจารย์กับโบดลยเขาซ้อนเนาะทุกคนมีซ่าหนึ่งอาจารย์มีอาจารย์พึ่งโบเลยมากเนาะทุกคนเขาก็นั่งดินนั่เทียนกับเด่นเกมเด่นยังใช่ทุกคนแต่ว่าอาจารย์พึ่งโบเลยตัวละซ้ำอ่ะแต่ว่ากระลักเด่นพี่น้องเขาเพิ่งเฮี่ยงกับเสียหาซิฟคะแนนกับหาซิฟันกีไปไทยเอาเนาะแต่ว่าเขาก็ถือมาเลยทุกคนตอนนี้ ก็เลิกเมื VII ่อตอนเพลงแล้วเนาะทุกคนนะจะเฮียนพี Ninja ่น้องเฮียนอยู่อันเฮียนอยู่สองชั่วโมงพี่น้องในบสถ์เมาถ่ายเนาะเฮียนอยู่สองชั่วโมงเขาวิชาหนึ่งแต่ว่าเฮียนสองชั่วโมงพี่น้องนี่ก็เลิกเมื่อตอนเพลแล้วเนาะน้องไอ้กะชื่อเขามากินพี่น้องนะจ๊ะไปซื้อเสียบอยู่หานมากินเนาะปีงไก่นะพี่น้อง น้องไอเอินเสียบเนาะตอนนี้เราขับไปกินเขาทุกคนเปล่งไก่ครับกับเขาปั้นหนึ่งเด็กกิแกนังซื้อท่านอะไรอ้ะกินอันเขียดให้หน่อยเลย <In. S 2> อินมึงเลยสิกินเบิร์ดก่อนเขากินอจรงอก <c oughs> ินเขากินน่เอา้าจบปีก,กันหป่ะนี่ <c oughs> ไปหาดไปไสืน้หนพี่คุณปาด้วยมาปนไปยังกว่าชนิดนึงปนเล็กออขี้รองหองนั่งดินซื้อไว้ไม่แต่ขี้รองหอง ก๋วยเสียบไ้สกมากินกวยเท่าไหร่ก็กินได้บดแต่ผักตอนเพลนอยู่ชั่วโมงไปเนาะชั่งก็ประมาณเช้าที่สีแล้วสามสิบมนกชั่วโมนกเ้มงนึ่งับเอ้หมอยากแ่แค่้ซื้อทุกคนคมังสีแล้หมดเลยไปแส่ อู่จะไม่หอมคือโคตีโต๊กดิมึงเน่โตกมือเกยว่าตอนออกให้งานเหรเนาะอยากออกอยากอะไรไม่มีทักษมกเมนี่ั้นเอคนบทักะช่วยเป็น่ทุกคนทุกคนเลยมอให้งานมือแรกบ้านผูดเฮเฮ้ยเฮ อันนี้คือต้อต้งชักสะเทืนไหมเองนะสบายดีหลักหอกไม่รำหัวเาดีมากอจังโบีีียังเกาะงายดต้องซื้อทุกคนซื้อเป็นหนาเป็นหนาสองสามหนาจะนาวลงเกิดหมมีเนต ลายอยู่บ่บแต่ว่าเหีที่ขาเนี่ยมีขนมนำโจอ๊อยู่หนีลวเลยว่ยู่านมาอเรียโจ๊ตอบโอ้ยมันอิน่มมันอิน่มนะแล้ววาเหีนยนางกีนขนมนง สิมีสองห่อแต่ว่าเขาเปิดขึ้นั้นปิดด้งกับสองสีแบบเบโเออมันกระโบโลมันด้มกับวาเขามันกระื่นอาดอาจารย์หนุกว่าอาจารย์นยุกวาสิปิดแต่ว่าแล้วถ่าจะซื้อใครเละแต้องอังใด้แรงคืนมากให้อากาศมันขาไปให้อึด่อนอาทไดให้เสียวปิดเนาะงอมหองกัน มีเราเธอเป็น44คนเนาะในห้องเาทุกคนลองกันน,นัองยีนลงกันนันเตจล่ามือจับมาเนี่ยแต่ว่าเออกระช่างเน่ยก็ได้ว่าก็ได้ว่าเออกระช่างเน่ยว่าทึบไปดอกใช่แมทแต่ว่ากับบ่ค่อยใส่เพราะว่ามันมลบาทอะไรเนาะใส่กระได้บ่ใส่กระได้วแต่ บิจารณาจารัดของ <laughs> <laughs> เหนือแต่คนเน่าในเขียนแต่ส่วนส่วนส่วนร้ายเนาะสีโใไซเนาะโรบอสเฮียนฝน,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 นตกะ <laughs> อะไรไม่ได้หร <laughs> อกูชิเ <laughs> ป้าปึมกู <laughs> น่าหอใส่เ้อะควมีมาหลายอย่าเดอหอหอบใส่ฮูู้ขน่อยจนสีแตกไปหาปะไปติปะหอเฮงอาให้งานแวองอห้านพี่น้องคุ้ยฮ่พอวันนี้เป็นช้าแล้วแ่ได้ไหมเมื่อกี้น่ากนี ยำแน่จะมากเขาก็ดีเจ้าค่ะปุ่นพวักนักเอียนคาเตบานักเรียนตัวฉชาดนะคะเตบาพ้นตกหยิบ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 อยู่จิเรกเมื่อแล้วทุกคนตังนะเชียงกนเตรียมจิเรกเมื่อแล้วเนาะนั่งขาอาจารย์กดกระดิ่งเมื่อเนาะใครกัดเตรียมเด็กเตรียมล่างแล้ว คลิปนี้ก็บโบไม่ยังร้ายนะทุกคนคลิปนี้ก็คือสิจบลงสำเนีตพีตน่นนอข้างในก็บยาดึงก็ใจก็เจก็จกจต็ติดตาแล้วก็เป็นกรื่งใจเราไงพี่นนอกูคือผีมา